I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ManBiker นะครับผมวันนี้เรามา ถึงสวนผึ้งแล้วเราอยู่ที่อะไรนะอุ้ย
ภูล้อมริมทาง
ภูล้อมริมธารนะครับ เจ้าของนี่ใจดีมากนะครับ มีคุณลุงกับคุณป้า คอยให้บริการเต็นท์นะครับ คนละ100 บาทนะครับ คนหนึ่ง100 บาทนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ กางเต็นท์เสร็จแล้วก็ นี่ริมธารปะล่ะริมธารเลยติดน้ำเลยนะครับ ติดขอบน้ำกลับมาแล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยว ตอนนี้พี่แป๊กกำลังจะไปหาของป่ากินไปเราไปตามของป่ากัน แป๊กหาอะไรพี่ หาอะไรอยู่ครับตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้เราพี่แป๊กนะครับกำลังหาไม้ไผ่มาย่างหมูเพื่อให้สมว่าเรามากางเต็นท์อยู่ครับผม <laughs> โอเคครับ นี่น้องโก้นะครับผมทริปแรกเป็นไงบ้างครับกางเต็นท์ทริปแรกครับ
ก็ดีครับ ทริปแรกนะทริปต่อไป
ทริปต่อไปมีหรือเปล่า
มีหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> โอเคครับ
ที่แม่งจะพาเข็ดหรือเปล่าไม่รู้
ดู แบกิวครับเราก็ ชิวๆครับวันนี้เราก็
ก็เป็นธรรมชาติดี
ชิวๆ
ลุงกับป้าใจดีมากแบบมีเตาให้ยืมสำหรับคนที่ขี่มอไซค์มา ป้าบอกว่าถ้าเกิดมารถยนต์จะไม่ให้ยืม
ห้าแผงห้าแผง
โอเคครับ เดี๋ยว เราจะออกไปซื้ออะไรกินกันตอนเย็นนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตหาไม้ไผ่เป็นเพื่อนพี่แป๊กก่อนดีกว่า โอเค ไปเลย
ตัดอันเดียว
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
โอเคครับขณะนี้เรากำลังจะทำอะไรพี่แป๊ก ติดไฟ เผาป่า เราก็ นี่เลยเรามี
เปิดไฟ
แมกนีเซียม เราต้องแบบอยู่แบบแบกอยู่ เดี๋ยวนี้เราไม่ติดด้วยไม้ไผ่
มันจะติดไหมวันนี้
เรา เข้าเต็นท์นะครับ
มาดูกันว่ามันจะติดจริงไหม
ระหว่างที่รอแบกิวผมมากินเลกัน
เฮ้ยติดแล้ว
ไงแมกนีเซียม60 บาทใช้ได้อยู่นะครับ ก็ใส่แคมป์
เดี๋ยวเราจะไปหมักหมูกัน
Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade.
โอเคครับขณะนี้เราก็ลงไปเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำอาหารกันโดยที่ตัวยังเปียกๆกันอยู่เลยนะครับผม ก็นี่ครับ เป็นการอยู่แบบ survival จริงๆ แต่ว่า
นี่ต้องเสียบรูไหน
ไม่ดับ
นี่แม่เสียบรูไหน
ฆ่าเชื้อ นี่คือการทำตะเกียบในป่านะครับ เราก็จะเอามาลงไฟก่อน เพื่อฆ่าเชื้อด้วย แล้วก็ได้ดักให้มันตรงใช่ไหม
ใช่
ให้มันตรง
อย่างนี้ได้ไหม
หลุด แน่นอน100%
ต้องเสียบตรงไหน
เสียบตรงเมื่อกี้แต่ว่าให้มันทะลุเนื้อฝั่งนี้ได้ไหม ให้มันเกี่ยวเนื้อนี้ด้วย
ที่มีความต้องการ
โอเค เราไปดูตอนใกล้เสร็จดีกว่า
นี่เรากำลัง ทำตะเกียบ จากไม้ไผ่นะคะเพื่อจะไว้กินหมูย่างวันนี้ <laughs> เมนูหมูเด้ง
เป็ดสายพันธุ์นี้ขี้ตกใจและบินไกลเหมือนนกเป็ดน้ำจ้ะ step ที่เราจะให้สุนัขทำนั่นคือต้อนเป็ดขึ้นจากบ่อน้ำต้อนเป็ดไปตรงกลางจุดแลนด์มาร์คต้อนเป็ดขึ้นสะพานแล้วต้อนเป็ดลงจากสะพานอย่างปลอดภัยกี่ตัวไม่รู้ เรามาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวรบกวนนะคะ ลูกค้าที่นั่งอยู่กลางทุ่งนะคะรบกวนก็ขยับนะคะรบกวนก็ขยับนะไปนั่งตรงนู้นก็ได้ค่ะ ตรงข้างหลังจุดขายบัตรนะคะ ตรงที่ร่มๆอะค่ะ ตรงนั้นก็รับชมชัดเจนเช่นเดียวกันเดี๋ยวนักแสดงเราก็จะวนไปตรงนั้นแหละนะคะ ขอบคุณมากเดี๋ยวเราขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะตอนนี้สุนัขก็ทำการดักและวางแผนในการต้อน และตอนนี้จะทำการเอาเป็ดขึ้นจากบ่อน้ำไปยาวค่อยๆค่อยๆเช้าอยู่เช้าอยู่ อากาศค่อนข้างเย็นใต้น้ำค่อนข้างเย็นนะคะค่อยๆเดี๋ยวเป็ดตื่นเดี๋ยวเป็ดตื่น เสร็จออกเสียงนกหวีดหรือว่าคำพูดนะคะหรือว่าคำสั่งเสียงนั่นเองค่ะตอนนี้ทำการต้อนไปตรงกลาง จุดแลนด์มาร์กไว้ที่เรียบร้อยแล้ว ไปไหนดักไว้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 เอามาตรงกลาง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 ทุ่งหญ้าด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะโอเคยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็ดเขาค่อนข้างจะแบบว่า โอ้ย ลงมา คุณครูก็หันครูมาทางนี้สิคะ โอเค เอาละค่ะ
เฮ้ย
นี่ไง เฮ้ย
แม่นจังวะ
เออนี่แหละ